แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ กระแสเปลี่ยนมาแรงหญิงเก่งคลื่นลูกใหม่เขย่าการเมืองท้องถิ่น เมืองเวียงพิงขี่พายุทะลุฟ้ามากับพายุการเปลี่ยนแปลงระเบิดฟอร์มยักษ์ผลักดันให้เชียงใหม่เป็นเมืองมรดกโลกสร้างเศรษฐกิจที่มั่นคง ยั่งยืนเปลี่ยนเมืองเชียงใหม่ ให้เป็นหนึ่งในห้าเมืองที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต้องมาเยือนคนเชียงใหม่ ปักหมุดหยุดที่หยกปนันรัตน์วิริยกุลสารเบอร์หนึ่ง พร้อมทีมเพื่อเชียงใหม่เบอร์หนึ่งถึง ถึงเบอร์หกทั้งสี่เขต เมืองเชียงใหม่ต้องการผู้นำที่เป็นคนเชียงใหม่ และทำเพื่อเชียงใหม่จริง ๆ ไม่ใช่เป็นแค่ตัวแทนของพรรคการเมืองการที่จะเข้ามาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนในเขตเมือง ต้องเป็นอิสระต้องกล้าตัดสินใจไม่ต้องไปรอให้ส่วนกลางเป็นผู้ตัดสิน เพราะว่าเวลาไม่เคยคอยใครการตัดสินใจจึงถือเป็นสิ่งสำคัญ ถ้ามัวไปรอนั้น รอนี้มันอาจจะไม่ทันการหยกปนันรัตน์วิริยกุลสาร พร้อมทีมเพื่อเชียงใหม่ จึงขออาสาเข้ามารับใช้พี่น้องชาวบ้านในเขตเมืองในการลงเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ และสมาชิกสภาเทศบาลนคร เชียงใหม่ทั้งสี่เขตเลือกหยกปนันรัตน์วิริยกุลสารเบอร์หนึ่ง พร้อมทีมเพื่อเชียงใหม่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกทั้งสี่ เขต